อันนี้เอาละวันนี้เข้ามา ย่อลงมานิดหนึ่งอุมมะตะวาฮิดะ ก็คงจะยกส่วนหนึ่งซึ่งปรากฏในอัลกุรอานใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับเดี๋ยวอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า อินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตะวาฮิดะฮ์อะนะร็อบบุกุมฟะบุดูน
อินฮะดี
ฟะบุดูน นี่อายะหนึ่งนะครับอีก อายะหนึ่งนะครับเหมือนกันแต่ว่าลงท้ายว่า
ฟัตตะกู
ฟัตตะกูนนะอินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตะวาฮิดะฮ์อะนะร็อบบุกุมฟัตตะกูน นะครับ อาจารย์นะเขาต้องการสื่ออะไร พอจะมีอะไร นะฮะ คือคือเหมือนกับว่าเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมมาพูดเอาช่วงนี้ มันมันมีมันมีเรื่องอะไรมันเป็น
คืออาจารย์ฮะ
ครับ
<coughs> ไอ้เรื่องประชาชาติที่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ เป็นเป้าหมาย เป็น หลักการของอิสลาม
อืมครับ
คือต้องการ ให้ประชาชาติเนี่ยเป็นประชาชาติเดียวเดียวในแง่ที่ว่าไม่ใช่สีผิว นะไม่ใช่ภาษา ไม่ใช่ รูปร่างหน้าตาแต่หมายถึง
ครับ
อัดดีนหมายถึงอัชชะรีอะห์
อืม ครับ
หมายถึงศาสนาหมายถึงบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า
อืม
อันนี้คือวัตถุประสงค์ เราใช้คำว่าเตาฮีดเห็นไหมฮะ
ครับ
เตาฮีดเนี่ยถ้าเรื่องของอัลลอฮ์ก็หมายถึงว่าต้องให้พระองค์เป็นเจ้าแต่องค์เดียวอย่าไปว่าอย่างอื่น
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของนบีก็แปลว่าเราจะไม่ไปตามคนอื่นละตามนบี
ครับ
แต่ถ้าพูดถึง เตาฮีดุลอุมมะห์เตาฮีดซุฟูฟ ก็หมายถึงการที่จะให้ คนอยู่ในแถวเดียวกัน
ครับ
อยู่ในร่องในรอยเดียวกันอยู่ในหลักอะกีดะห์เดียวกัน
ครับ
แต่ถามว่า ในข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ในข้อเท็จจริงเนี่ยหลัก ประวัติศาสตร์ก็ยืนยันชัดเจนหลังจากท่านนบีวะฟาตก็มีข้อโต้แย้งท่านนบีเองก็บอกว่า มายะอิชมินกุมฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ
อืม
ใครที่มีอายุยืนยาวต่อไปเนี่ยก็จะเห็น
ครับ
ความขัดแย้งความแตกแยกมากมายก็เป็นอย่างที่นบีบอก
ครับ
เกิดกลุ่มต่างๆขึ้นมานะแต่ละกลุ่ม
ครับ
แก่บ้างอ่อนบ้าง
อืม
แรงบ้างค่อยบ้าง
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่มันหลุดโผออกไป
อืม
ที่มันหลุดออกไปจาก อัลมันฮัจ อัสซอฮีฮ์อัลมุสตะกีม
ครับ
แนวทางที่ถูกต้องที่เที่ยงตรงก็กลายไปเป็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้จนกระทั่งได้ชื่ออาจารย์ฮะ
ครับ
เอ่อเรามีคำว่าอิสลามถูกไหมฮะ เอ่อเรามีคำว่ามุสลิมเรามีคำว่ามุมินเอ๊ะแต่ทำไมมันมีคำว่าชีอะห์ด้วยอ่ะ
อืม
ถ้าว่ามันเป็นหนึ่งเดียวอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีชื่อเหล่านี้สิอาจารย์
อืม
ทำไมมีคำว่าคอวาริชด้วยอ่ะ
อืม
ทำไมมีคำว่ากอดริยะห์ด้วยอ่ะ
ครับ
ทำไมมีคำว่ามุอ์ตะซิละห์ด้วยล่ะ ทำไมมีคำว่า
อาชาอิเราะห์
อาชาอิเราะห์ด้วยยะฮมียะห์ด้วย
มาตุรีด
มาตุรีดียะห์ด้วย
อืม
กอดริยะห์ด้วย
ญะฮ์มียะห์
ก็เพราะว่าก็เพราะว่า
อืม
ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยแม้นว่าเดิมทีนั้นจะเป็นประชาชาติเดียวกันเป็นอุมมะฮ์วาฮิดะฮ์แต่ปัจจุบันนี้อุมมะฮ์วาฮิดะฮ์เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มเป็นก๊กเป็นอะไรต่อมีอะไร
อืม
ถามว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้แล้วหลักการนบีบอกไว้ไหม บอกไหมอาจารย์มีหะดีษไหม
ครับ มีเนี่ย
ที่บอกว่าประชาชาติของฉัน
ครับ
จะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสาม
แยกกันไป ครับ
ใช่ครับ หลายคนยังไม่เข้าใจคำว่าอุมมะฮ์ ผมขออธิบาย อุมมะฮ์เนี่ยมีอยู่สองความหมาย
อืม
อันนี้นักวิชาการ อธิบายไว้ชัดเจนฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าอุมมะตุดดะวะห์
อืม
กับอุมมะตุ
ตุล
อิสติญาบะห์
ยา อืมครับ
ประชาชาติที่หมายถึง ประชาชาติที่อยู่ในยุคของท่านนบีที่ท่านนบีเรียกร้อง สมมุติว่าในยุคก่อนนบีมุฮัมมัด
ครับ
เราก็เรียกว่าเป็นยุคของนบีอีสา
อืม
คนที่อยู่ในยุคโน้นจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธา
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอุมมะห์ของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม
อีสา
ก่อนหน้าท่านนบีอีสาก็คือท่านนบีมูซา
ครับ
คนในยุคโน้นก็เรียกว่าอุมมะห์ของท่านนบี
มูซา
มูซาแต่จะศรัทธาหรือไม่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อีกความหมายหนึ่งก็คือหมายถึงผู้ที่ตอบรับการเรียกร้องนั้นแล้ว
ครับ
เข้ามารับอิสลาม
ครับ
ในยุคของท่านนบีมูซาก็รับอิสลามจากท่านนบีมูซา
อืม
ในยุคของท่านนบีอีสาก็รับอิสลามจากท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามพอยุคนบีมุฮัมมัดก็เข้ารับอิสลาม กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
อันนี้คือความหมายที่เรียกว่าเป็นอุมมะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัด
อืม
ปัญหาก็คือว่าวัตถุประสงค์ของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยต้องการไหม เหมือนกับเราทั้งหลายเนี่ยต้องการให้มุสลิมแตกแยกขัดแย้งกันไหมไม่ฮะ
ครับ
ท่านนบีเองก็เรียกร้องอะไรกุมบิญญามะอะ
ครับ
<coughs> ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ในกุรอาน
นะ ครับสั่งมากมายครับ
สั่งสั่ง
วะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีเอา
ในกุรอานก็ต้องการที่จะให้เราอยู่ในสายธารอันเดียวกัน
นะครับ
แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
มันมีการแตกแยกออกไปเป็นกลุ่มเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น
ครับ
ปัญหาก็คือว่า ไอ้ที่อาจารย์ถามผมเมื่อกี้เขาจะสื่ออะไร
อืม
ผมเนี่ยเคยนึกถึงคำพูดของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ครับ
เอ่อ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่เมื่อซอฮาบะห์เขามีปัญหากัน ไอ้คนกลุ่มนี้ก็ไปตัดสินซอฮาบะห์แต่ละฝักแต่ละฝ่ายว่าเป็นกาเฟร โดยอ้างอายะห์อัลกุรอาน ที่บอกว่ามันลัมยะฮกุม บิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูน ใครไม่ตัดสินไปตามที่อัลลอฮ์ประทานลงมาก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ผู้คนเหล่านั้นคือกาเฟร
ครับ
ยกอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมาตัดสินว่าซอฮาบะห์คนโน้นก็กาเฟรคนนี้ก็กาเฟรเนี่ย
ครับ
ถามว่าซอฮาบะห์เขาว่าไง
อืม
กะลิมะตุฮักกิน ไอ้ที่พูดน่ะไม่ผิดหรอกที่ยกมาเนี่ยอายะห์น่ะไม่ผิด
ว่ามันละมิฮะกุมบิมาอันนี้เป็นกุรอานแน่นอน
แต่ กุรอานไม่ผิด
ครับ ครับ
วะยูรอดุบิฮัลบาติล
อืม
เพียงแต่ไอ้ที่เอาไปชี้เนี่ยไอ้ที่เอาไป
อืม
เ, เสนอกับผู้คนเนี่ยเอาไปอธิบายเนี่ยเอาไปอ้างอิงเนี่ย
อืม อืม
มันผิด ผมเองก็กังวลใจ
ครับ
ว่าที่บอกว่าประชาชาติอิสลามนั้นเป็นประชาชาติเดียวกัน
ครับ
คำพูดเนี่ยไม่ผิดหรอกครับ
อืม
เพราะอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอาน
อืม
แท้จริงนะประชาชาติของพวกเจ้าคือประชาชาติเดียวกันฉันคือพระบิดาของพวกเจ้าดังนั้นจง
ครับ
ตักวาจงยำเกรงต่อฉันจงอิบาดะห์ต่อฉันอันนี้ไม่ผิด
อ่ะอ่ะ อ่ะครับผม
ฮะประเด็นที่ว่าท่านกำลังจะเอาไปสื่อเรื่องอะไร ตรงนี้ต่างหากเรา
อืม
ผมก็เป็นกังวลอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า
ครับ
คำพูดถ้อยความน้ำหนักหลักฐาน อัลฮัมดุลิลละห์ใช้ได้
อืมครับ
แต่ยูรอดุบิฮัลบาติล
อืม
ต้องการเอาไปชี้ในสิ่งที่ผิดหรือเปล่า
ครับ
วันนี้มันก็เผยโฉม
อืม
อย่างที่ มีกระแสออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องหาหลักฐานให้ชัดเจน
ครับ
มีคนอันนี้ถือว่าเป็นมีคนที่น่าเชื่อถือยืนยันกับผม
ครับ
ว่าเขาได้ฟังคลิปวิดีโอ ของคนกลุ่มหนึ่ง ไปบรรยาย ในเรื่องอุมมะฮ์วาฮิดะห์
อืม
เขาบอกว่า คอวาริช กับเราก็อุมมะฮ์วาฮิดะห์ เขา
คอวาริจนะฮะ
คอวาริชฮะมุอ์ตะซิละห์แม้กระทั่งอาชาอิเราะห์
อืม
เขารวมหมดเลยเขาบอกถ้าคุณจะสื่ออย่างนี้เนี่ย คุณกำลังจะบอกว่า ไอ้ที่แตกนั่นแหละคือหนึ่ง ถ้าอย่างนี้คุณเสนอผิดนะ ถ้าอย่างนี้คุณกำลังกำลังกำลังมั่วแล้วนะ
อืม
คุณกำลังจะสื่อถึงว่า ไอ้ที่เกะกะเลอะเทอะเปอะเปื้อนเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ
เอ๊ะยังไงอาจารย์งงกันนะ
ก็งงสิ
อืม
ปัญหาคือกำลัง
ซุนนะห์ซุนนะห์กับบิดอะห์
อันเดียวกันประชาชาติเดียวกัน
อ้าว ยังยังไง
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
<laughs> อ่าครับผม
ก็อยากจะย้ำกับท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านได้ยินได้ฟังเนี่ย
อืม
ท่านต้องพิจารณาแล้วแหละ
อืม
ต้องวิเคราะห์แล้วแหละ
ครับ
ต้องเงี่ยหูฟังอีกซีกหนึ่งแล้วแหละว่า
ครับ
นัยยะที่แท้จริงที่อัลกุรอานได้สื่อนั้น
ครับ
กำลังจะสื่อหรือกำลังจะบอก
อืม
กับเราท่านทั้งหลายว่า แม้ว่าจะมีกี่กลุ่มก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นประชาชาติเดียวกัน แค่นี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้เป็นแค่เป็นแค่อะไรนะเป็นแค่ความเชื่ออาจารย์
อ๋อ
เชื่อจะถูกหรือผิดมีปัญหาละ
อืม
ทีนี้จากความเชื่อเนี้ยถ้ามันเชื่อผิดล่ะ มันก็จะพาไปสู่การปฏิบัติตนที่ผิด
ครับ
ในเมื่อเป็นประชาชาติเดียวกันเราจะแยกกันไปไหน
อืม
ก็มาร่วมกันร่วมกันตรงไหนแล้วมันไม่เหมือนกันแล้วมันจะร่วมกันยังไงอาจารย์
อืมไอคนนู้นทำชิริก คือคือต้องต้องถามก่อนว่าเขาเขายอมรับไหมว่ามันมันมีในประชาชาตินี้มีคนทำชิริกกัน
อ้าว มีฮะ
ประชาชาตินี้มีคนทำบิดากัน
เอามีเขาเขาก็ต้องยอมรับว่ามันปฏิเสธไม่ได้
อืม
อาจารย์
ใช่ไหมฮะ
คือมันเป็นเรื่องที่ประจักษ์ เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้
ครับ
เป็นเรื่องที่สัมผัสได้
อืม
กลุ่มที่เขาถือว่าเขาเป็นเป็นคอวาริชอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ตัดสินว่าคนทำบาปใหญ่หรืออย่างน้อยเนี่ยที่เขาเห็นว่าเป็นผู้ละเมิดเนี่ยเป็นกาเฟรอาจารย์
อืม
ฉะนั้นไปร่วมกับเขาเนี่ยผมยังมองไม่ออกจะไปร่วมยังไง
อืม
ก็ในเมื่อคนเหล่านั้นเขามองคุณเป็นกาเฟรอ่ะเขาจะรับคุณไหม คุณบอกไม่เป็นไรผมร่วมกับคุณนะ อย่างน้อยคอวาริชก็ไม่ร่วมกับคุณหรอกครับ
เออ เขาไม่เอากันก็ไปใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่าคุณทำบาปใหญ่แล้วก็กาเฟร
เออ ใช่ ก็ก็เหมือนอย่างกับหรือว่าดูอย่างกับอย่างชีอะห์ใช่ไหมฮะ ไอไอเราบอกไอ้ถ้ามุติสมมติเราประชาชาติเดียวกันเราจะเข้าไปร่วมกับชีอะห์
เออ
แต่ว่าพอชีอะห์พอพอชีอะห์เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นพวกซุนเป็นพวกซุนนะ
เขารับคุณหรือเปล่า โอ้โหสกปรกฮะ
อ่าเขาก็ด่าเราไอ้พวกเราพวกนยิส
พวกนาวาซิบเขาเรียกนาวาซิบ
พวกนั่น พวกนาวาซิบ อ่า
นาซิบะก็หมายถึงคนที่เป็นปรปักษ์ต่ออาลิลเบต
ครับ
แล้วเขาจะมีความวางใจคุณตรงไหนอ่ะ
อืม
ดูตัวอย่างง่ายๆฮะ
ครับ
อย่างกับใน ทางตอนใต้ของเลบานอนที่มีฮิสบุลลอฮ์
ครับ
หรือฮิสบอลลาห์
อืม
ดูในซีเรีย
อืม
ทั้งฮิสบอลลาห์และทั้งนุไซเรีย
ครับ
ก็รุมเข่นฆ่าที่เป็นซุนนี
อ่า
และขณะที่เขาทำอย่างนี้คุณก็บอกว่าอุมมะฮ์วาฮิดะห์ขอร่วมด้วยคน
อืมอันนี้คือถ้าความหมายคุณคุณคุณจะเอาไหมความหมายอย่างเนี้ย
อันนี้ไง
อ่า
เพราะมันเป็นอื่นมันไม่ได้ผมมองแล้วน่าจะเป็นสื่อไปทางนี้
อืม ครับคืออาจารย์ฮะในหะดีษก็มากมาย นะอย่างกับหะดีษที่เรายกกัน บ่อยมากนะ
อิฟตารกอต
<laughs> พวกยะฮูดแตกกันเจ็ดสิบเอ็ดนาซอรอเจ็ดสิบสองวะสตัฟตาริกุอุมมะตีอะลาซะลาซินวะซะบะอีนะฟิรกะกลุ่มของประชาชาตินี่แตกกันถึงเจ็ดสิบสาม
เออ อืม
ถ้ารอซูลบอกว่ากุลลูฮาฟินนาร์ทั้งหมดนะอยู่ในไฟนรกอิลลาวาฮิดะยกเว้นกลุ่มเดียว พี่น้องเข้าใจยังไง หมายความว่าไอเรากลุ่มเดียวที่เหลืออยู่เนี่ยนะ เราก็บอกว่าเราก็จะไปอยู่กับพวกนู้นแหละเจ็ดสิบสองเอาหมดนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็สรุปว่าเรายังไงนบีบอกเหลือกลุ่มเดียวที่จะรอดพ้น
อาจารย์ถ้ารวมมันก็ไม่แยกสิ
แต่แต่
อันนี้แบบมันเต็กคือพูดง่ายๆว่าตรรกะพื้นๆอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหนึ่งเดียวมันก็ไม่แยกสิอาจารย์
อืม
และไอ้ที่นบีบอกว่าแยกนี่แปลว่ามันไม่ใช่กลุ่มเดียว
อืม
อาจารย์ฮะจริงๆแล้วคนเราเนี่ย เวลานั่งรถเมล์อาจารย์สังเกต ในรถเมล์นี่มีอะกีดะห์ร้อยอะกีดะห์ เราเรียกว่ารวมกันไหม
อืมก็ก็นั่งกันเฉยๆอาจารย์
ไม่ได้รวม <laughs> คือโดยสารรถ
<laughs> สารรถ
เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าแยกมันแยกตรงความเชื่อ มันแยกตรงหลักการ
อืม อืม
อาจารย์ดูว่าเวลาเราไปในรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
โอ้โห ผมเชื่อนะฮะว่าในนั้นน่ะ มีคริสเตียนมี
อืม
มีพุทธมี
อืม
มีฮินดูมี
อืม
มีมุสลิมมีแล้วมุสลิมเองอาจจะไม่รู้จะจะกลุ่มไหนอะ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่ารวมกันได้ไหม ร่วมกันได้ไหมอาจจะเรียกว่ารวมได้ภาษาไทยเรามีรวมไปในรถคันเดียวกัน หรือร่วมไปในรถคันเดียวกันแต่ไม่ได้รวมกันในเรื่องความเชื่อไม่ได้ร่วมกันในเรื่องหลักศรัทธา
ครับ
ปัญหาว่าทุกวันนี้ท่านกำลังจะสื่ออะไรที่บอกว่าเป็นอุมมะฮ์วาฮิดะฮ์
อืม เออจะจะเอาแบบไหน
วาฮิดะตุนฟีมะกานินวาฮิดฟีซัยยารตินวาฮิดฟีฏออิเราะตินวาฮิดะฮ์
เออ เออเราอา
ซัยยารตินวาฮิดะฮ์
<laughs> จารย์แปลด้วยนะฮะ
แปลว่า
<laughs> เราเป็น
เอ่อเราเป็นประชาชาติเดียวกันที่อยู่ในเครื่องบินลำเดียวกัน
อืม
โอเคฮะ
คือลงเรือลำเดียวกัน
ลงเรือลำเดียวกันอ้าวหรือว่าเราเป็นประชาชาติเดียวกันที่อยู่ในดาวละฮ์วาฮิดะห์
อืม
ได้อย่างนี้ผมไม่เถียงคุณเลย เป็นประชาชาติเดียวกันที่อยู่ในประเทศเดียวกันผมไม่เถียงคุณนะแต่ถ้าบอกว่าคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยมีความเชื่อที่เหมือนกันหมด
อืม
คุณกำลังเมาหรือเปล่า ลองลองลองไปคุยกับตัวเอง
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเหมือนกันหมดคือเราจะต้องเข้าไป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 ร่วมในสิ่งที่เป็นความเชื่อ อ่าหรือในส่วนที่เป็นเป็นหลักการปฏิบัติ ของแต่ละกลุ่มเนี่ย
หรือยังไง
เราจะเข้าไปร่วมหรืออย่างนั้น
อาจารย์ฮะมันมีอยู่คำหนึ่ง
ครับ
ผมสังหรณ์ใจ
อืม
แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
อันไหนมาเชีย
เออ
อ่าใช่ไหมฮะ
เพราะว่าถ้าจะทำได้มันต้องเอาหลักนี้มาใช้อาจารย์
อืมครับ
ถ้าจะบอกว่าแบบที่เราว่าเนี่ยมันแยกมันก็คือไม่รวมไอ้รวมมันย่อมไม่แยก
อืม
ปัญหาว่าแยกด้วยรวมด้วยเนี่ย
ครับ
มันต้องมีสูตรท่านอาจารย์
ครับ
มันต้องหาสูตรมาลงแล้วมันต้องหาหลักมาวาง
อืม
หลักที่ว่านี้คงจะหนีไม่พ้น แสวงจุดร่วม
สงวนจุดต่าง
สงวนจุดต่าง
หรือบางคนเขาบอกว่าเราเรา เอ่ออยากได้ อะไรนะคือประชาชาติที่คือ ไม่ใช่กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดนะคือพยายามที่จะ คือเขาจะค้านคำพูดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีเดียวก็แบบ อาจจะดูดูดูน่าเกลียดไปนะแต่เหมือนก็จะบอกว่าเราอยากจะได้ที่มันแนวทางที่มันกว้างอัฟยะ
อือฮึ
ที่มันเอาซะที่ว่ารวมคนได้ทุกกลุ่มนะ เข้ามาก็ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกนะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
อือฮึ
นะ